นะครับ การทำงานของคาดเอ็มสอเจริญการช่างนะครับก็ติดกับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งที่สูงคาดเขาก็จะเกี่ยลงตำแหน่งต่ำหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวคอยดูรอบรอบหลังที่ช่างเขาไถนะครับตอนนี้เราก็ปรับผานไถให้คุณพ่อใหม่นะครับหัวท้ายนะครับต้องกินดินเท่ากันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโรตารี่ก็สามารถติดคาดได้เลยนะครับครับอยู่กับเอ็มสอเจริญการช่างนะครับก็วันนี้เรามาติดตั้งนะครับในส่วนของคาดติดรถไถนะครับเป็นรุ่น คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านคำสมบูรณ์นะครับตำบล ดงเมืองแอมนะครับอำเภอเขาสวนกวางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็นผานนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับก็เป็นผานนะครับรุ่นเก่านะครับเนี่ยผานรุ่นเก่านะครับของคูโบต้านะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะครับตัวนี้จะมีสันกระดูกเฉพาะด้านหน้านะครับนี่ ด้านหน้าถึงประมาณช่วงเนี่ยช่วงด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับสันกระดูกเนี่ยจะมีจะมีถึงตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งสั่งซื้อไปนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับ เราจะเชื่อมประกับมาให้แบบนี้นะครับนี่ประกับตัวนี้นะครับถ้าด้านหน้านะครับมีสันกระดูกเราก็หงายฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่ โดยล็อกแบบนี้นะครับนี่ อ่าแต่ถ้าด้านหลังนะครับสันกระดูกมันไม่มันยาวไม่ถึงนะครับก็ให้เราหงายอีกฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่ นี่ครับก็ล็อกน็อตแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ผานรุ่นเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็สามารถติดตั้งได้นะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่นะครับสันมันก็จะ ค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยทำน็อตมาค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับตัวนี้นะครับคุณพ่อใช้รถมา ค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูครับว่าใบผานมันเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ปรับได้นะครับใบผานเนี่ยเราใช้ปกติเนี่ยรุ่น โค้งผานใหม่นะครับใบผานเขาก็จะเขียนไว้นะครับ สองสองห้า อี นะครับสองสองก็คือใบผานยี่สิบสองนิ้วนะครับในส่วนของ ห้า อี เนี่ยก็คือ ห้าใบนะครับอ่าห้าใบนะครับ ก็ตอนนี้ใบผานเหลือกี่นิ้วแล้ว ครับ จากยี่สิบสองนิ้วนะครับนี่ อ่าตอนนี้ก็เหลือประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับในส่วนผานเหลือยี่สิบเอ็ดนิ้วเราก็สามารถปรับระดับได้นะครับอยู่ที่ขาของคาดเลยเนี่ยครับเราทำรูมาให้สี่รูนะครับอ่าเล็กกว่านี้นะครับแล้วก็ขยับรูตามนะครับถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับใบผานมันจะไม่อยู่คงที่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราติดตั้งวันนี้ อ่ามีหมองร้องอยู่นะพ่อเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปทดลองนะครับก็พี่พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าการทำงานของคาดเนี่ยที่ติดกับผานรถไถเนี่ยเวลามันวิ่งไปนะครับคาดออกมาแล้วจะผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมันเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม กับตำแหน่งการติดตั้งเราก็จะจับยึดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับนี่เราขัน น็อตกับประกับล็อกแบบนี้นะครับนี่ ประกับล็อกตัวนี้มีสันกระดูกด้านล่างก็ใส่กับตัวสันกระดูกที่เราเชื่อมน็อตเอ่อเชื่อมเหล็กมาให้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับสันกระดูกถึงแค่ครึ่งเดียวเราก็หงายอีกฝั่งหนึ่งขึ้นนะครับแล้วก็จับล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็การปรับรูนะครับ ดินตอนนี้นะครับอยู่ใน ค่อนข้างที่จะเปียกแฉะนะครับผมก็เลยปรับรูใหม่นะครับปรับตำแหน่งที่สองให้นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองไถกันดูว่าปรับรูที่สองแล้วการกดของคาดจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็ใบผานพ่อค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ตัวเบียดขี้เมาเนี่ยก็หมดแล้วนะครับนี่วางลงนะครับ นะครับลักษณะวางลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับในส่วนของผานที่ใบผานที่มันเล็กลงเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถปรับอยู่ที่รูนี้นะครับนี่ ไถตื้นไถลึกเราก็สามารถปรับได้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ที่การปรับของเราเลยนะครับแล้วก็ การปรับผานไถก็มีผลนะครับถ้าเราปรับผานไถให้มันกินเท่ากันนะครับหัวท้ายนะครับคาดออกมายังไงมันก็สวยนะครับเพราะว่ามันอ้างอิง center จากโครงผานนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปปรับผานไถให้พ่อด้วยนะครับแล้วก็ทดลองไถดูด้วยว่าไถแบบวางคาดออกมาแล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้อง ปั่นโรตารี่เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้แทนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มี กำลังไม่ถึงจะจะซื้อในส่วนของโรตารี่นะครับก็ใช้ตัวนี้แทนได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราไถกันครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ที่เวลาเราขับนะครับมันก็จะอยู่แบบแบบนี้นะครับกับผานไถนะครับก็ฝั่งขวาไม่เลยล้อออกไปนะครับฝั่งซ้ายนะครับมันก็จะอยู่ในโซนของรถไปไหนมาไหนก็สะดวกนะครับพับขึ้นไว้แบบนี้นะครับถ้าเราไม่ใช้งานนะครับถ้าเราจะใช้งานเดี๋ยวเราพับลงนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะไปปรับผานไถให้พ่อใหม่นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ปรับผานไถเนาะเดี๋ยวเราไปไถกันดูนะครับว่าพื้นที่นะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับการจัดส่งคาดติดรถไถเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับก็สามารถผลิตได้ทุกรุ่นนะครับ คูต้ายันมาอิสกินะครับนิวฮอลแลนด์ครับจอห์นเดียเราก็สามารถผลิตได้นะครับก็ราคานะครับรุ่นสามสิบสี่แรงสามสิบหกแรงสี่สิบแรงเนี่ยพร้อมจัดส่งไม่เกินสองร้อยกิโล เจ็ดพันห้าร้อย บาทรุ่นสี่สิบห้าแรงสี่สิบเจ็ดแรงห้าสิบแรงพร้อมจัดส่งไม่เกินสองร้อยกิโล แปดพัน บาทนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับ โครงผานพิเศษนะครับความยาวเท่ากับ Ford นะครับตัวนี้ครับครับสำหรับรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับตัวนี้โครงผานยาวนะครับโครงผานเท่ากับ Ford นะครับรุ่นนี้ราคาพร้อมจัดส่งอ่ะ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับไม่เกินสองร้อยกิโลแล้วก็รุ่น Ford ใบผานยี่สิบหกนิ้วนะครับ ราคาพร้อมจัดส่งนะครับ เก้าพัน บาทนะครับไม่เกินสองร้อยกิโลถ้าเป็นภาคเหนือภาคใต้ก็จะมีบวกเพิ่มค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับบวกไม่เยอะนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มีกำลังที่จะซื้อโรตารี่ก็สามารถติดตัวนี้ใช้แทนได้เลยนะครับ ลดเวลาการทำงานนะครับไม่เปลืองน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันนะครับก็ติดกับผานไถเรานะครับก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ นี้เราก็ถึงแปลงไร่มันสำปะหลังของพ่อแล้วนะครับนี่ตอนนี้ช่างกำลังจะทดลองนะครับ เดี๋ยวช่างปรับในส่วนของผานไถให้ใหม่นะครับ นะครับเป็นการทดลองคาดติดผานรถไถนะครับเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ นะครับตัวนี้เป็นไร่มันสำปะหลังของพ่อนะครับเห็นไหมครับเขายกยกล่องมันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ อ่านี่รถไถแบบวางคาดนะครับ อ่าเราต้องดูหลายๆรอบนะครับ ว่าคาดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่มัน อ่าเป็นเหมือนร่องมันนะครับตอนนี้พ่อเอามันออกใหม่ๆเลยนะครับ เอามันออก ก็จะวานนี่นะครับ เมื่อวานนะครับ ก็คุณพ่อสั่งคราดติดรถไถจากเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่ว่าเป็นในส่วนของร่องนี้เขาเขายกร่องไว้นะครับ ว่ามันจะเกลี่ยลงดินลงดีแค่ไหนนะครับ นะครับ การทำงานของคาดเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ ก็ติดกับคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ตำแหน่งที่สูงคาดเขาก็จะเกลี่ยลงตำแหน่งต่ำหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยดูรอบรอบหลังที่ช่างเขาไถนะครับ ตอนนี้เราก็ปรับผานไถให้คุณพ่อใหม่นะครับ หัวท้ายนะครับ ต้องกินดินเท่ากันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีโรตารี่ก็สามารถติดคาดได้เลยนะครับ อ่า เราผลิตได้ทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ เป็นการไถแบบวางคาดรอบแรกนะครับ นี่ จากตำแหน่งที่เป็นแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวไปดูหลายๆรอบที่ช่างเราจะไถให้ดูนะครับ เป็นรอบแรกนะครับ ที่เราไถไปแล้วนะครับ รอบสองเรามาสังเกตว่านะครับ ผานไถนะครับ ของคุณพ่อครับ ใบหน้ามันกินโหลดเกินไปนะครับ ก็คือมันกินเยอะเกินไปนะครับ ปกติใบหน้าเนี่ย ระหว่างใบหน้านะครับ ต้องอยู่ในโซนของล้อกลางล้อรถนะครับ มันถึงจะสาดดินมากบฝั่งนี้ได้นะครับ ถ้ามันอยู่แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ตรงกลางที่เราไถเนี่ยเป็นร่องนะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างเรากำลังปรับดึงผานไถมาฝั่งขวาให้มันเยอะนะครับ เพื่อที่จะให้มันไถแล้วกบรอยกันนะครับนี่ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของโซนล้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่าไถรอบสองรอบสามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะได้นะครับ ก็โทรมาสอบถามผมได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับ ช่างเอ็มสอเจริญการช่างนะครับผม ครับหลังจากที่เราปรับพานไถใหม่แล้วนะครับ ครับ ครับ ไอตัวเบียดขี้เมาของคุณพ่อเนี่ยก็เริ่มจะหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับมันก็ทำให้รถ ค่อนข้างที่จะดึงหน่อยนะครับนี่ ครับ เป็นการไถแบบวางคาดนะครับ เห็นไหมครับ พอมันไปโดนร่องไอตัวอ่าเขาเขาขุดมันยกยกร่องมันเนาะมันก็จะ รถมันก็จะออกเป๋ๆหน่อยเพราะว่าอ่าคลัตช์ท้าย ไม่ค่อยกดไม่กดเลยแหละครับคลัตช์ท้ายไม่กดเลยเพราะว่า ใบผานเล็กนะครับนี่ครับ ก็ไถออกมาแล้วเราก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับนี่ ครับเป็นการไถแบบวางคาดเห็นไหมครับจากที่มันเป็นร่องแบบนี้ ครับ เดี๋ยวต้องดูหลายๆรอบนะครับ เราสามารถปรับระดับได้ถึงสี่ตำแหน่งนะครับว่าเราจะให้มันกดเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ บางท่านที่บอกว่าเอ๊ะคาดทำไมฟันลอยทำไมฟันลอยตัวนี้ก็ เราสามารถปรับได้สี่ตำแหน่งสี่รูนะครับที่เราจะปรับได้นะครับ ครับรถมัน อ่าเบียดขี้เมานะครับไม่ค่อยกดไม่กดเลยแหละครับเพราะว่ามันบางแล้วครับ ครับไถออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับ ไอตัวเบียดขี้เมานะครับนี่ ไม่กดเลยนะครับเพราะว่าใบมันเล็กแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ไถแล้วเป๋นะครับ
ปรับบ่ได้
อ่า นี่ เดี๋ยวพ่อซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็จะใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับนี่ครับอ่าการไถแบบวางคาดคร่าวๆนะครับนี่ นี่ครับจากตำแหน่งที่มันเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ เขายกล่องไว้นะครับนี่ แบบนี้เขาเราไถรอบเดียวนี่เราสามารถยกล่องได้อีกเลยนะครับนี่ สามารถยกล่องได้อีกเลยนะครับเราไม่ต้องไปไถพรวนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เนาะใครที่สนใจสั่งซื้ออยากจะได้นะครับก็โทรมาสอบถามผมได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับช่างเอ็มสอเจริญการช่างนะครับนี่ตำแหน่งการ การทำงานของคาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับซ้ายขวาก็จะกดเข้าหาผานไถนะครับในส่วนรูเนี่ยซ้ายขวาเราก็สามารถตั้งได้ว่าจะให้ฟัน ลงเยอะลงมากลงน้อยแค่ไหนก็สามารถปรับได้นะครับ
ปรับบ่ได้ มันนั่นปรับได้ข้างเดียว
ครับ
ปรับได้ข้างเดียวต้องกดสลักนี้ออกมันปรับได้
อ่าตัวนี้ก็ปรับปรับไม่ได้นะครับ อ่าคุณพ่อไม่ได้ปรับนะครับ
ลงจุดคู่แล้ว
นี่ครับเดี๋ยว เราก็จะติดตั้งให้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าไถแล้วถ้าเราเปลี่ยนถ้า
ต้องต้องยกข้างหน้าขึ้นรถมันเขาต้องใส่
ครับ
มันเอาขาหน้าลงรถมันใส่อันนี้มัน น้ำมันลงลึกเออปรับพานหน้ามันลงเลยมันใส่
ครับ ใบหน้ามันกินเยอะครับใบหน้ามันกินเยอะพอใบหน้ามันกินเยอะมันจะทำให้รถเป๋นะครับ
เออ ไปไปมันหนามันลงเลย
เป๋เพราะอะไรเพราะว่า ด้านหลังเนี่ย มันไม่โดนมันกินดินน้อยแล้วคัดท้ายเนี่ยก็บางมันทำให้คัดท้ายลอยนะครับ มันก็เลยทำให้รถองศาไปไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ
ต้องบังคับขาหลังลง
เนาะ ถ้าใครเห็นว่าไถแล้วรถเป๋ก็ปรับผานหน้าขึ้นอีกอันนี้พ่อพ่อปรับไม่ได้แล้วนะครับ พ่อปรับไม่ได้แล้วนะครับ การไถแบบวางคาดนะครับผม ใครที่สนใจอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ ตำแหน่งไหนสูงคาดเขาก็จะเกลี่ยดินลงตำแหน่งต่ำนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้ไร่ข้าวโพดไร่มันนะครับ อ่าไร่อ้อยนะครับก็สามารถทำได้นะครับ พอไถมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของตัวรถก็ค่อนข้างที่จะเป๋เยอะนะครับเพราะว่า ผานด้านหน้าคุณพ่อปรับไม่ได้เลยนะครับปกติมันต้องยกผานหน้าขึ้นนะครับเพื่อจะให้ผานหลังมันค่าเฉลี่ยที่มันลงร่องนี้นะครับนี่ ล้อฝั่งขวาจะลงร่องฝั่งนี้นะครับผานหน้าต้องยกขึ้นนิดนึงนะครับตัวนี้ ปรับไม่ได้นะครับผานหน้าปรับไม่ได้แล้วก็ต้องปรับแขนกลางช่วยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็คัดท้ายคุณพ่อก็ค่อนข้างที่จะเหลือน้อยนะครับ เนี่ยตอนที่เขากดได้นะครับเนี่ยตอนที่เขากดได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฟันก็จะออกตามองศาของรถนะครับ นี่ครับสาเหตุที่ว่าเราทำไม slope ฟันนะครับเพราะว่าก้อนไถเขาเขาไถออกไปเขาจะเอียงนะครับเอียงเหมือนอ่าเหมือนขานไถนะครับเหมือนก้อนไถขานไถเอียงนะครับ แล้วก็คาดของเราก็จะตบลงนะครับ